ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลองนะครับนะครับของเราติดคลองจริงๆนะครับไม่มีถนนตัดผ่านนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศ ที่ดินหน้าติดถนนหลังติดคลองนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับนี่ครับได้บรรยากาศคือความเป็นส่วนตัวนะครับด้านที่ติดคลองนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเนื้อที่สามไร่สามงานกับอีกแปดสิบเอ็ดตารางวานะครับ นี่ครับผมพาดูบรรยากาศด้านคลองนะครับวิวสวยๆนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับด้านหน้าติดถนนนะครับนี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเราก็จะติดบรรยากาศคือวิวคลองเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศคือที่ดินด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองนะครับเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ นี่ครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับกลางคืนนะครับเราก็มีไฟส่องสว่างนะครับ นะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเราวิ่งออกไปประมาณ ห้ากิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของนะครับที่ตลาดนัดนะครับ ช่วงตลาดนัดก็จะเป็นตลาดนัดเย็นนะครับก็คือตลาดนัดวัดสโมสรนะครับก็ไปอยู่ประมาณหกกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่สี่สิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับถ้าเราจะไปทำธุระที่อำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับของเราจะเป็นเขตติดต่อระหว่าง อำเภอบางเลนกับ นนทบุรีนะครับเป็นเขตติดต่อกันเลยนะครับนี่ครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับนะนี่ครับ อ่ะครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่ครับของเรากันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับนะนี่คือขอบถนนที่ผมยืนอยู่นะครับถ้าเรามองไปนี่นะครับเราจะเห็นเหมือนเสาอยู่นะครับนะนี่ครับเขากันเอาไว้อีกเยอะเลยนะครับนี่ครับจะเป็นด้านหน้านะครับกันเอาไว้นะครับก็คือจากขอบถนนที่ผมยืนอยู่ก็คือนู่นเลยนะครับ เห็นไหมที่ไม้ปักนะครับ นี่ครับจากตรง ที่ผมยืนอยู่นะครับตรงที่ไม้ปักด้านหน้านะครับจากนี้นะครับนะครับเราไปถึงแนวขอบเขตของเรานะครับของเรานะครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองเมตรนะครับนะนี่ครับนี่คือด้านหน้าเนี่ยครับเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากแนวไม้ปักนะครับก็คือลึกไปถึงแนวหลักเขตของเรานะครับด้านที่ติดคลองนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเมตรนะครับด้านนี้นะครับเก้าสิบนะครับนี่ครับตรงไปนู่นเลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับนี่ครับสวยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศคือ ด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองนะครับเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเนี่ยครับเหมาะเลยนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจนะครับอย่างเปิดร้านอาหารนะครับร้านอาหารห้อยขานะครับเนี่ยครับถมให้เต็มนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ยให้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารนะครับได้นั่งหย่อนขานะครับเนี่ยแช่น้ำเย็นๆสบายๆนะครับเพราะเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับเพราะว่าจะมีพวกรถ บรรทุกนะครับรถบรรทุกรถหกล้อนะครับจะวิ่งผ่านเส้นนี้นะครับนะนะครับนี่ครับเพราะว่าเราออกไปนี่นะครับนะ นะครับไปนิดเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์ละนะครับนั่นก็คือเป็นเขตติดต่อกันนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่สามไร่สามงานกับอีกแปดสิบเอ็ดตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านหกนะครับแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านเจ็ดนะครับช่วง เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเจ้าของก็ปรับราคาลงมา หน่อยนึงนะครับนะนี่ครับ นี่ครับให้เข้ากับยุคนะครับยุคที่ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นี่ครับจะติดถนนสองด้านเลยนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยด้านหน้านะครับความกว้างนะครับก็คือจาก แนวต้นไม้นะครับนะกับแนวไม้ปักนะครับฟืบมานี่นะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับแนวเขตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับก็คือแนวเขตเรานะครับไปยันนู่นเลยนะครับเขากันไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับนะนี่ครับ ครับด้านหน้านะครับเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากนี้นะครับ เราไปนู่นเลยนะครับฟืบไปถึงนู่นนะครับด้านแถบนี้นะครับจะติดถนนด้านข้างนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับนี่ครับไปนี่นะนี่ครับ นี่ครับเขาเรียกว่าถนน โอบล้อมที่ดินของเราเลยนะครับด้านนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านที่ติดคลองนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลักเขตของเรานะครับชัดเจนนะครับ หลักเขตของเราจะมีทุกจุดเลยนะครับก็คือ มีทั้งด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยครับถ้าอยู่ตรงนี้นะนี่ครับจะมองเห็นหลักเขตนะครับเนี่ยครับก็จะมีเป็นจุดๆอยู่นะครับและด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านที่ติดคลองนะครับ ครับนี่นะครับแนวหลักเขตของเรานะครับด้านที่ติดคลองนะครับนี่ครับเขากันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับหลักเขตเราอยู่นี่นะ โน่นนะครับคือคัน คันที่กันน้ำนะครับก็คือตรงคลองนะครับเนี่ยครับกันเอาไว้เยอะเลยนะครับเขาเรียกว่าหัวไร่ปลายนานะครับด้านที่ติดคลองนะครับก็กันไว้เยอะนะครับแล้วก็ด้านถนนนะครับ นะครับก็กันไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับถ้าถมให้สวยนะครับแปลงนี้นะครับเนี่ยหหัวแปลงหัวมุมนะครับ เปิดเซเว่นเปิดอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับเซเว่นยังไม่มีนะครับถ้าเปิดเซเว่นเปิดได้นะครับโอ้โหจะดูโดดเด่นเลยนะครับ ครับด้านที่ติดคลองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี ดูภาพมุมสูงนะครับนะเพราะว่าอ่ามันจะรกหน่อยนะครับจะเดินลำบากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพมุมสูงที่สวยเอานะครับนี่ครับ ความกว้างนะครับด้านที่ติด คลองนะครับนะจากเสาเขตเราตรงนี้นะครับ นี่ครับเราไปถึงแนวหมุดเราอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะกว้างอยู่ประมาณ ร้อยเมตรนะครับนะนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับย้อนกลับขึ้นไปหาด้านถนนนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับไปหาตรงต้นไม้นะนะครับตรงที่มีทีมงานผมยืนอยู่นะครับด้านแถบนั้นจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็จากต้นไม้นะครับมาหาหลักเขตจะอยู่ที่เก้าสิบเมตรนะครับครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านหกนะครับก็แจ้งผมมานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนคอนกรีตนะครับด้านแถบนั้นจะเป็นทางทิศใต้นะครับนะนะครับด้านนี้ทิศใต้แต่ส่วนด้านที่หันไปทางคลองนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับ นะครับอ่ะ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับพาไปดูภาพมุมสูงที่สวยครับวันนี้บ๊ายบายครับ